สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
พี่พีท แกล้งอะไรหนูอ่ะ
ไม่ได้แกล้งอะไรเลยครับ นี่มา
ทำไมเป็นคนแบบเนี้ย
ทำอะไรอ่ะใครทำอะไรผมมา
โชว์เขาไปท่านั่งหนูเมื่อกี้
ฟ้องพีทมา
ที่หนูไลฟ์เร็วท่านั่งหนูเป็นไงพี่แอบมองอะไรอ่ะ
หนูนั่ง มองอะไรอ่ะ
พีท
<laughs> มองอะไรไม่ได้มองอะไรเลย
แอบมอง
มองอะไรมองทุกคนเหรอ
นู่
ไม่ได้มองเลย
พีทมองเมื่อกี้พีทมองหนูเห็น
แล้วดูท่านั่งเหมือนแบบเหมือนหงอคงอ่ะ จริงๆครับ งงมาก คืออะไรอ่ะ <laughs>
ไหน เท่อะลงไอจีไหม
ด่าเขาส่งให้หนู
ลงไอจีดีกว่า
ตลกอ่ะ
ชิลปะ เปิดม่านเร็วเปิดม่านพีทเปิดม่าน เครื่องยังไม่ขึ้นแม่ บูฮู ห้องนี้วิวสวยมากนะคะ คนแมนๆเขานั่งกันท่านั้นรู้ยัง นั่งแบบดัดตนนะฤาษีดัดตนนึกออกปะ ถือไว้เดี๋ยวฮา TikTok หาว่าไม่มี วิวสวย คุณอาดาคุณกากาอาเจลา คุณอาพูดผิดอ่ะเอ้ย พี่ล็อกเหรอ ออกเดินทางได้ ออกเดินทางได้ ฝากน้องไว้ด้วยนะคะ พี่พีค่ะเอากล้องมาถ่ายกันแดดให้หนูหน่อยได้ไหม เอากล้องมือถือมาถ่ายขอถ่ายพี่พีทถือ อ่ะพี่ช่วยหน่อยได้ไหม พี่คะ พี่ทำปากอะไรอย่างนั้นนะพี่กินอะไร พี่เร็วๆนี่
เกือบลืมอยากชิมไอ้นี่เมื่อวาน
พี่พีมาถือให้หนูก่อ
ได้
น
มา
เห็นไหม
ถือ
โทรศัพท์
ฮัลโหลครับ ทำไม่ทัน ให้ทำอะไรนะ
ถือ
ถือ อ๋อ
วิวแบบต่างประเทศสุดๆ
ใช่วิวสวยมากครับ วันนี้แผ่นหลังใครอะเซ็กซี่จัง <laughs> ศรีพันวาครับ ได้เล่นเมื่อคืนครับ ตอน4 ทุ่ม
เป็นมิตรกับปะการัง
แล้วไงอีก
แค่นั้นแหละ กันแดด
เรามี อันนี้ครับมันอยู่ในห้องเขาบอกว่ามันอบ แล้วไม่ทอด
แล้วพอหนูพูดคุณพ่อคนบอกว่าท้องเหรอคะอีกแล้ว ไป กระเป๋าเดี๋ยวเขามาเอาให้ใช่ไหม
ใช่ครับ ทุกคนเขาทิ้งเราไปแล้วแป๊บนึงนะครับ
กลับบ้านไม่ได้เราโดนขัง บายบาย อยากมีพี่บุ๋มเป็นของตัวเองบ้างทำยังไงคะพี่พีท ไปแล้วบ๊ายบาย